7 ขั้นตอนสร้างตัวจาก0สู่ 10 ล้านแรกโค้ชใหม่ทำยังไง ใครที่อยากรู้ ใครที่อยากจะไปสู่ 10 ล้าน วันนี้วินาทีนี้คุณต้องใช้ขั้นตอนตามนี้เท่านั้นมันถึงจะไปได้เร็ว อันนี้คือปูพื้นฐานก่อนเข้าไปขั้นตอนที่ 1 เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราอยากเริ่มต้นจาก0ไปสู่ 10 ล้านแรก คุณอย่าเอาเงินเป็นหลายๆแสนหรือว่าหลายๆล้านไปลงทุนกับอะไรที่ตัวเราเองก็ยังไม่เข้าใจ ลงทุนต้องน้อย กำไรต้องดี ถ้ากำไรบางเฉียบเกิดยาก เราจะไปหาวอลลุ่มเยอะๆจากที่ไหน เราต้องขายเป็นแสนคนเป็นล้านคนเหรอ เราถึงจะมีตังค์ เราถึงจะรวยได้อะเพราะฉะนั้นกำไรมันต้องดี อย่างที่ 3 คือเข้ายากคืออะไร คือคนน่ะเข้ามาก่อร่างสร้างตัวเนี่ยในธุรกิจนั้นน่ะยาก เพราะอะไรที่เข้ามาง่ายคนจะเข้ามาเยอะ ออนไลน์เนี่ยเข้ามาง่าย แต่คนอยู่รุ่งเรืองอ่ะน้อย เพราะว่าคนที่เข้ามาบนออนไลน์ส่วนใหญ่ทำแบบงูงูปลาปลาคิดไปเองว่าตั้งใจแล้วจริงๆ คือไม่ได้ตั้งใจ และอันสุดท้ายต่อยอดได้ เอาง่ายๆ คือเหมือนขยายสาขาได้ง่าย ถ้าเกิดว่าอยากจะต่อยอด อยากจะเพิ่มพลังทวี ก็ทำได้ง่าย นี่คือหลักในการที่โค้ชใหม่เลือกธุรกิจในการเข้ามาทำเพราะว่าวันนั้นที่เริ่มต้นจากศูนย์ไม่มีตังค์แทบจะไม่มีดีกว่า เพราะฉะนั้นนี่คือหลักเกณฑ์ที่เราเอาไว้วัดว่าธุรกิจไหนที่ฉันเหมาะที่จะไปทำขั้นตอนที่ 1 คุณต้องหา unique selling point หรือว่า USP ค่ะ ก็คือจุดขาย เรามีจุดขายอะไร ถ้าเรายังไม่ลงทุนอะไรเลย ในความสามารถการลงมือทำของเราเนี่ย เรามีจุดขายอะไร จุดขายของคุณในวันนี้ มันไม่จำเป็นต้องเป็นจุดขายนี้ไปตลอดไป ไม่จำเป็นต้องเป็นจุดขายนี้ไปตลอดชีวิต ในอนาคตเราอาจจะเปลี่ยนจุดขายเป็นจุดขายอื่นก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นตลอดไป ขอแค่คุณรู้ตัวเองว่าตอนนี้คุณมีจุดขายอะไร ขั้นตอนที่ 2 ค่ะ เมื่อเราหาจุดขายของเราเจอแล้ว คุณจะต้องทำยังไงก็ได้ ให้คุณไปเจอลูกค้ากลุ่มนี้ให้ได้ด้วยวิธี เราต้องหาลูกค้าใหม่ตลอดเวลาค่ะ ลูกค้าใหม่อยู่ที่ไหนเราต้องเอาตัวไปที่นั่น ไม่ใช่ทำแล้วก็ทำวนทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ ไม่ได้ เมื่อเราหาลูกค้าใหม่แล้ว สิ่งที่ห้ามลืมเด็ดขาด ก็คือรักษาฐานลูกค้าเก่าด้วย หลายคนหาลูกค้าใหม่แล้วลืมลูกค้าเก่าไม่ได้ ขั้นตอนนี้คุณจำไว้เลยว่าถ้าคุณหาลูกค้าไม่ได้ คุณขายไม่ได้ ก็คือไม่มีเงินเข้ามา คุณต้องทำยังไงก็ได้ ให้สิ่งที่เป็นจุดขายของคุณไปเจอลูกค้าให้ได้ ข้อที่ 3 เปลี่ยนจากคนไม่รู้จักให้กลายเป็นลูกค้าให้ได้ ด้วย 4 วิธีนี้ค่ะ ขั้นแรกเลยออฟไลน์ ถ้าเกิดว่าเราสมมติขายอาหาร คุณก็ต้องไปเปิดหน้าร้านใช่ป่ะ ไปออกบูธใช่ป่ะ เอาตัวไปอยู่ในออฟไลน์ เอาตัวไปเจอลูกค้าให้ได้ แต่ในเมื่อโควิดเกิดแบบนี้ เขาไม่จัดงานเจอตัว ลูกค้าไม่อยากออกมาเจอ เพราะฉะนั้น 3.1 อันนี้ในเวลานี้ มันยังไม่ work จะบอกแบบนี้อย่าคิดว่าออฟไลน์มันไม่ work แล้ว มันก็ยัง work และมันก็ดีถ้ามีทั้งสองอย่าง แต่ถ้าวันนี้มันออกไปออฟไลน์ไม่ได้ มันออกไปออกบูธไม่ได้ ออกไปจัดบูธไม่ได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ยังไม่ต้องใช้ 3.2 สิ่งที่คุณจะทำได้ก็คือ จ้างอินฟลูเอนเซอร์ค่ะ หรือยูทูบเบอร์ค่ะ สมมติคุณมีลิป สมมติมีลิปหนึ่งอัน แล้วอยากจะขายลิปอันนี้ ก็ไปจ้างยูทูบเบอร์ช่วยรีวิวให้หน่อยบอกว่ามันดี บอกว่ามันดีนะ แล้วก็แบบแนะนำให้หน่อยว่าช่องทางการติดต่อทำยังไง เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่าเราจะต้องจ้างตลอดเวลาให้คนรู้จักเรา ถ้าต้นทุนเรายังไม่เยอะ มันอาจจะไม่ work แต่ถ้ามีต้นทุนแล้วแบบมีสินค้าออกมาแล้ว คุณสามารถไปจ้างได้ ไปจ้างอินฟลูเอนเซอร์ได้ 3.3 ค่ะ หลายคนที่ยิง ad แบบว่าไม่เก่ง แล้วก็งูงูปลาปลาใช้วิธีการเทงบเยอะๆ แล้วก็ผลลัพธ์ไม่ได้ แล้วก็มาบอกว่าเอ้ย ad Facebook มันไม่ work แล้วไม่ work แล้วโค้ชใหม่จะมาถึงหลายสิบล้านในวันนี้ไม่ได้ถ้าไม่มี ad Facebook นี่คือ key สำคัญ Facebook Ad ทุกคนต้องศึกษาให้มันแบบเข้าใจจริงๆนะว่าการยิง ad ไม่ใช่การแค่หา interest ไม่ใช่แค่การไปทำ conversion Facebook Ad จะทำงานได้ดีที่สุด ก็ต่อเมื่อคุณมีข้อ 3.4 นั่นก็คือวิธีนี้ work ที่สุด Content Marketing ค่ะ การตลาดแบบการทำคอนเทนต์ วิธีนี้ work ที่สุด แล้วก็ลงทุนน้อยที่สุด แล้วก็ได้ผลมากที่สุด หลายๆ ครั้งที่โค้ชขายได้อะโดยที่ไม่ได้ทำ 3.1 3.2 3.3 เลย แต่ว่าใช้แค่ 3.4 ตัวเดียว แต่พอเวลาที่ทำ 3.4 ตัวเดียว วิธีการใช้ทำการตลาดโดยการใช้คอนเทนต์นำอะแล้วมัน work เพราะฉะนั้นเราจะปล่อยให้มันแบบหยุดไปแบบนี้ไหม เราก็จะไม่ปล่อยทำคอนเทนต์แล้วเงินเข้ามาก่อนตั้งแต่ยังไม่ได้ยิง ad Facebook แล้วพอเงินเข้ามาแล้วค่อยเอาไปยิง ad Facebook เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญในการสร้างตัวจาก0สู่10 ล้าน สิ่งที่สำคัญที่สุดคุณจำเอาไว้เลย คอนเทนต์ต้องดี คอนเทนต์ต้องเป็นประโยชน์ เอาออกมาให้คนอื่น โดยที่ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกักใดๆ ขั้นตอนที่ 4 ก็คือ พาดหัวโพสต์ขายค่ะ 4.1 คือภาพค่ะ ต้องเตะตาคน ต้องสะดุดตาคน ภาพต้องทำให้คนสะดุด เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามาทำออนไลน์ แล้วคุณไม่ทำให้คนสามารถสะดุดหยุดนิ้วคุณได้ ด้วยภาพรู้เลยว่าเงินน้อยแน่นอน แต่รู้เลยว่าใครก็ตามที่ตั้งใจมาตลอดนะ แล้วแบบมาแบบตั้งใจอ่ะ ฉันรู้ว่าเฮ้ยทำไมเธอแบบเป๊ะออกมาตลอด หรือว่าตั้งใจดูตั้งใจมาก อาจจะแบบนี่ไง มีการเตรียมเขียน iPad ใช่ป่ะ รู้เลยว่ามีผลต่อยอดขายค่ะ 4.2 นอกจากภาพแล้วก็คือ พาดหัวต้องโดนค่ะ พาดหัวต้องทำให้คนอยากดูค่ะ คุณต้องทำให้เขาอยากรู้ทำให้เขาสงสัยทำให้มันรู้สึกว่ามันมีประโยชน์กับเวลาของเขาที่มาดูมาฟังคุณ ขั้นตอนที่ 5 เป็นขั้นตอนของการเขียนเงินใช้เอง นั่นคือการเขียนโพสต์ขายนั่นเองค่ะจำไว้ว่าอย่าพูดอะไรแบบที่ตัวเองอยากจะพูดไปเรื่อยเปื่อย สิ่งสำคัญ คุณต้องรู้ว่า จุดขายที่คุณมีจะช่วยแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้ยังไง ยิ่งคุณแก้ปัญหาให้คนได้มากเท่าไหร่ เงิน ในบัญชีคุณยิ่งมากขึ้นเท่านั้น โพสต์ขายสิ่งแรกที่ต้องมีคือแก้ปัญหา สิ่งที่สองคือที่ต้องมีคือต้องเขียนผลลัพธ์ให้ด้วย ไม่งั้นคนไม่รู้ว่าจะได้อะไร จะเป็นยังไง อย่าลืมสิ่งนี้ค่ะ วิธีแก้ค่ะ นี่คือองค์ประกอบของโพสต์ขาย คุณต้องมี 3 อย่างนี้ ขั้นตอนที่ 6 โพสต์ขายจะไม่ทำเงิน ถ้าเกิดว่าเราไม่มี call to action call to action คืออะไร call to action คือการบอกลูกค้าว่า เขาจะต้องทำไงต่อ อ่านโพสต์ขายมาแล้ว ฟังสิ่งที่คุณพูดมาแล้ว เขาอยากจะซื้อของคุณแล้ว เขาต้องทำยังไง สิ่งนี้หลายคนไม่มี สิ่งนี้หลายคนพลาด เพราะสมองมนุษย์มันมีหลากหลายความคิดตลอดเวลา เขาคิดหลายสิ่งหลายอย่างตลอดเวลาในเวลาเดียวกัน ถ้าหากว่าคุณไม่บอกว่าเขาจะต้องทำอะไร ถ้าหากว่าคุณไม่บอกว่าให้เขาติดต่อไปที่ไหน ถ้าหากคุณไม่บอกว่าของคุณราคาเท่าไหร่ ซื้อยังไง ติดต่อยังไง ร้านคุณอยู่ที่ไหน ของคุณราคาเท่าไหร่ โปรโมชั่นของคุณเป็นยังไง เขาก็จะลืมคุณไปค่ะ ขั้นตอนที่ 7 คือการทวีเงินของคุณเนี่ย ไปอีก 5 เท่า 10 เท่าอะไรก็ว่าไป 2 ปี 4 เดือนที่ทำออนไลน์มา ใช้เงินยิง ad Facebook ไป 2 ล้าน สิ่งที่มันทำได้ 20 ล้าน มันมาจาก ad ถูกป่ะ ส่วนอีก 20 ล้านอ่ะ มันมาจากตรงนี้ คอนเทนต์ บอกแล้วว่าการทำคอนเทนต์ให้เป็นมันก็ได้ตังค์แล้วตั้งแต่ยังไม่ได้ยิง ad แต่ถ้ายิง ad ไปด้วย มันก็จะได้ หลายเท่า เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าคุณจะขายอะไร สิ่งที่สำคัญมันคือ 7 step นี้ที่เอามาให้คุณฟรีๆในวันนี้ค่ะ ปีนี้อาจจะเป็นปีสุดท้ายในการใช้ Facebook ยิงโฆษณาให้ได้ยอดดีด้วย เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นนี่เป็นเวลาที่แบบดีที่สุดของการใช้ 7 step ที่ให้คุณมาทั้งหมดนี้ค่ะ และจำไว้เลยว่า วันนี้การสร้างแบรนด์บุคคล บางคนอาจจะเรียกว่าอินฟลูเอนเซอร์บางคนอาจจะเรียก micro influencer บางคนอาจจะเรียกยูทูบเบอร์บางคนอาจจะเรียก content creator แล้วแต่ ทั้งหมดมันคือการสร้างแบรนด์บุคคล และแบรนด์บุคคลนี้ เป็นสิ่งที่โต ไวที่สุด ใช้งบน้อยที่สุด แล้วเหตุผลอะไร ที่คุณจะไม่ทำแบรนด์บุคคล เพราะฉะนั้นวินาทีนี้นะคะ ใครที่ไม่เข้ามาทำออนไลน์แล้วไม่สร้างแบรนด์บุคคล เท่ากับว่าคุณเสียเงินไปมหาศาล คุณสามารถใช้ทั้ง 7 step นี้ที่ให้ไปเนี่ย เอาไปใช้ได้เลย ใครที่อยากจะเรียนรู้เรื่องการทำออนไลน์ การขายออนไลน์ ไม่ว่าจะขายสินค้าที่จับต้องได้หรือจับต้องไม่ได้ สินค้าชิ้นใหญ่หรือสินค้าชิ้นเล็ก โค้ชมีคอร์สหนึ่งค่ะ เป็นคอร์สออนไลน์ เรียนผ่าน Facebook ชื่อว่า สูตรลับ 13 วิชา เอาชนะโลกออนไลน์ คอร์สนี้บอกตั้งแต่เริ่มต้นจนทำเงินได้ สร้างคนไปมหาศาล คอร์สนี้ราคา 18,900 บาท แต่เดี๋ยวให้ราคาพิเศษไม่ใช่ 18,900 วันนี้ให้ที่ 13,900 บาทค่ะ คอร์สนี้ปริญญาออนไลน์จริงๆค่ะ สอนตั้งแต่เบื้องต้น ตั้งแต่สอนการคิดเงินว่าคุณจะหาอะไรยังไงบ้าง สร้างเพจยังไง ตั้งค่าเพจยังไง สอนอยู่ในคอร์สนี้หมดเลยค่ะ ใครที่ลงคอร์สนี้ โค้ชแถมคอร์สสอนมือใหม่ ขายออนไลน์ไปด้วย แถมไปให้ฟรีเลยค่ะ เพราะว่า มันถึงเวลาแล้วที่คนทุกคนควรจะออกมาสร้าง personal brand แล้วก็ทำเงินได้ 2 คอร์สนี้ครบถ้วน ไม่ว่าคุณจะมีสินค้าหรือไม่มีสินค้าเรียนได้ทั้งหมด 5 คนเท่านั้น 13,900 บาท ได้ทั้งสูตรลับ 13 วิชาเอาชนะโลกออนไลน์ และสอนมือใหม่ขายออนไลน์ ได้ 2 คอร์ส ผ่อน 0% 10 เดือนกับบัตรเครดิตกสิกร ไทยพาณิชย์ได้ด้วย แต่ถ้าไม่ผ่อน ก็รูดบัตรเครดิตเอา point ไปได้เลย โอนเข้าบัญชีนี้ ไปที่ไลน์นี้ นะ แล้วก็ส่งสลิปให้เขาเลยได้เลยค่ะ อยากให้ทุกคนลองเปิดใจ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเอง ลองเชื่อตัวเองสักครั้งทำตามใจตัวเองทำตามหัวใจตัวเองสักครั้ง แล้วคุณจะรู้ว่า เฮ้ย อย่างวันนี้ชีวิตโค้ชใหม่ที่อิสระ อยากจะไปไหนก็ไป อยากจะทำงานเมื่อไหร่ก็ทำ มันเป็นยังไง นะคะ ก็เงินมันเป็นตัววัดคะแนน เงินเยอะคุณก็ไม่ต้องเครียดกับมันเยอะ เส้นทางหลักสายทานรายได้รายเดียวณวันนี้ไม่พอแล้ว ต้องหาสายทานเพิ่มนะคะ แล้วสิ่งที่โค้ชมาบอก โค้ชมั่นใจมากว่าไม่มีใครที่จะให้คุณได้ขนาดนี้ เพราะเป้าหมายของโค้ชใหม่คือการสร้างคนจริงๆ บ๊ายบายค่ะ